น่าร่าเยอะมือกันตอนนี้เขาเรียกอะไรอ่ะไส้อบปิ๊บปิ๊บปิ๊บไม่พรับพร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่งนะตอนนี้เมนูที่สองเออนั่นแหละเออเยอะคุแขงอะ เอาละแบกคนแตงมาุดูแล้วคนอยู่เนาะคนบ้านเองนะม่ใช่คนบ้านใต้เลยมาไม่กินคนไม่กินแอลกอฮอล์นี่แหละมันดู่ไม่ค่อยหนกถ้าคุณทำผมก็ไม่รู้นะผมทำกว่าโอ้พอมาณได้อยู่รอค่อยนะ ัดทุดนมนต้มเหมือนกันนะฮะมาเอาเอาวันตูีวันตูชีไงบ้านสวยงามไหมตรงตรงตรงแลวตรงสวยงามเด็ดนิดๆหน่อยๆเด็ดมาก